โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกปุ่ม สาม นิ้วสเต็ปนักแข่งที่หลายๆคนบอกกันนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Okay.
ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาแจกปุ่มกับมองรอบๆในเกม ส่วนใครที่อยากได้ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักแอปฟ้าผมมาได้เลยนะ ผมมีให้ทุกคนจัดทุกสายเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะ นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดปุ่มก่อนเลยละกันนะครับผมนะ อย่างแรกเลยการตอบสนองสำหรับสายนักแข่งของผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ การควบคุม ปรับแต่งปุ่มอย่างแรกเลยปุ่มยิงนะครับ หกสิบสอง นะ ปุ่มที่ผมแจกหรือว่าปุ่มที่ผมเล่นสำหรับเชิงตึงเนี่ยจะเป็น สาม นิ้วนะครับ ก็คือว่าปุ่มไอวอลกับปุ่มสับปืนเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ปุ่มวิ่งนะครับ ก็จะอยู่นิ้วโป้งซ้ายนะครับ นี่นะประมาณนี้เลยทุกคนดูตามได้เลยนะครับผม นี่ นี่ อันนี้ปุ่มยิงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นประมาณนี้ก็ปุ่มง่ายๆคล้ายๆเริ่มต้นนะครับ แต่ที่ผมเอาไอวอลไว้ด้านบนเนี่ย เวลาเราตั้งไอวอลเราเดินไปเนี่ยเดินแนบได้นะครับ
Okay.
แล้วก็ที่ผมไม่เอาปุ่มกระโดดมาไว้ด้านซ้าย เพราะว่ามันกระโดด snap ไม่ได้ เอาไว้ด้านขวาเวลาตั้ง ice wall และกระโดด snap ได้นะครับ กระโดด snap คืออะไร อ่าเดี๋ยวผมไปทำให้ดูในเกมนะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าโซนไปทำให้ดูนะครับ ว่าปุ่มนี้มันดียังไง แล้วก็ทำไมผมถึงใช้นะครับ อย่างแรกเลยนะ ก็คือปุ่มนี้เนี่ย มันจะสับปืนได้ไวนะ เพราะว่าเรากระโดดปาดปุ๊บ ยิงยิงเราใช้ปุ่มสับปืนแล้ววิ่งได้เลย แล้วก็ที่ผมเอาปุ่มกระโดดไว้ด้านขวาไม่เหมือนปุ่มไฮไลท์ผมเนี่ย เวลาทุกคน snap อย่างเงี้ย ทุกคนเดินออกซ้ายปุ๊บแล้วกดกระโดดได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติทุกคนเอาปุ่มกระโดดไว้นิ้วโป้งซ้ายเนี่ย เวลาทุกคนกระโดดออกเนี่ย ทุกคนจะกระโดด snap ไม่ได้นะ แบบกระโดดออกมาหลังอย่างเงี้ย อย่างนี้มันทำยากนะครับ แบบปุ๊บ snap อย่างเงี้ย กระโดดมา snap แล้วก็ที่ผมเอา ice wall ไว้ด้านบนอ่ะ มันสามารถยิงตั้ง ice wall ตั้ง ice wall ก็คือว่ายิงปุ๊บกด ice wall กดตั้งแล้วเรายังเดินได้เรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาแบบปล่อยปุ่มยิงเป็นกดนั่ง ice wall นะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็วิธีการฝึกเนี่ยก็คือต้องทำให้ชัดๆก่อนนะคุณดู
Okay.
และเราต้องเล่นช้าๆ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆฝึกค่อยๆเล่นไปนะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปุ่มไฮไลท์ เอ้ย ปุ่มเชิงตึงนักแข่งนะ ก็ลองไปใช้กันดู เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นสักเกมให้ดูนะ ว่าถ้าผมใช้ปุ่มนี้เนี่ย จะตึงจะก๊อตจะโหดขนาดไหนนะครับ
โอเคครับผมก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็มากับเพื่อนผมนะ ลง สี่สอง นะครับ เราจะลงบราซิเลียเลยนะ มีตี้เยอะมากเลยนะครับ
Okay.
ก็ skill ที่ผมเอามาเนี่ยมีวูปล่ากูรูเอต้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าคนเขาใช้ดี เห็ดมันจะเพิ่มตลอดอะเห็นไหมทุกคน <laughs> เขาบอกว่าดีกันผมก็เลยเอามาใช้นะครับ เราก็ลงบ้านหลังนี้เลยแล้วกันนะครับผม มันจะมีตี้อยู่ด้านบนตี้หนึ่งนะ หาของฟาร์มก่อนแล้วก็นี่ไง ได้ปืนละยูซี่ อันนี้ก็เป็นปุ่มที่ผมเล่นประจำนะครับ ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยลองเล่นกันได้นะ บอกเลยว่าถ้าเล่นเป็นเนี่ยจะพิ้วมากนะครับคนดู นี่ไงด้านบนมีตัว เรามียูซี่แล้ว เราโถมหนักเลยนะครับ ไปอยู่ไหนนี่ไงมีตัวหนึ่งอุ้ยล่างไม่ติดล่างไม่ติดโดนเจ็บอยู่ด้านหน้าผมมันจะมีตัวเปลี่ยนปืนปั๊บนี่ไงสองควงซะด้วยตัวนี้เป็นนะคนดูตัวเนี้ยโดนอุ้ยผมโดนไปสองเม็ดโดนอุ้ยโดนไปหกสิบโอ้โหดาว สวยเพื่อนเพื่อนมาซ้อนทันนะครับ โอเคซ้ำไปเพื่อนชุบ เกือบไปแล้วเกือบได้กดใหม่แล้วเกมนี้ผมขาอ่อนจัดเลย โอเคครับมาเปลี่ยนปืนกันบ้างครับมาผมใช้ซองอัพดีกว่านะทุกคนนะกระสุนมีอยู่หนึ่งเพื่อนไม่แบ่งกระสุนให้บ้างเลย โอเคเพื่อนวิ่งมาแบ่งกระสุนแล้วนะครับ โอเคครับขอบใจมากเพื่อนอุ้ยแล้วเพื่อนโดนนะเฮ้ยไม่ใช่ มีเสียงตีนขึ้นนะคนดู นี่ไงอยู่ซ้ายมือนะ เรียบร้อยดาวไปครับโอ้โหเพื่อนโดนเม็ดเดียวเลยพันยาเอ้ยชุบก่อน
ขอบคุณนะ
ตามไปครับปึ๊บตอนนี้ก็ได้มาสองคิวละ ผมก็ใส่ชุดไฟกับหัวหัวแดงแป๊ดมาเลยนะใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะอันนี้ผมก็จะมาลองเล่นปุ่มให้ดูนะครับว่ามันเล่นง่ายขนาดไหนนะ นี่ไงวิ่งไปอุ้ยแล้วผมโดนหลังยิงนี่ไง กระโดดยิงไปพัวไม่โดนเจ็บสวยเพื่อนดาวไปดาวอีกหนึ่ง โอเคครับเราได้มาอีกสองคิวแล้วนะตอนนี้ทีมเราเราจะทำภารกิจสองคนเล่นยิงให้ถึงยี่สิบคิวเฮ้ย มาดูกันนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เมืองนี้น่าจะล้างแล้วนะดูจากโดนนะครับน่าจะไม่มีตัวละเราก็น่าจะย้ายเมืองกันไปดีกว่านะครับ อุ้ยนี่ไงผมเปิดล่านะด้านหน้าผมมีตัว ตรงนี้นะครับ เอ็ม แปด ยิงไปยิงไปเกือบดาวตั้งไอวอลมาแบบนี้เราก็ดันดูไปเลยนะครับเพื่อนเรามันครบตึงอยู่แล้วนะ ปึ๊บ ดันดูไปเหมือนว่าในบ้านเขียวมีตัวหนึ่งด้วยนะคนดูเฮ้ยเขาไม่กล้าออกมายิงผมเลยผมก็วิ่งไปชาร์จดีกว่า ปึ๊บยิงไม่ได้หรือว่ายิงได้ยิงได้ damage โดนไปสิบสี่ไม่เป็นไร น่าจะมีตีหนึ่งนะครับไม่ก็ตัวหนึ่งนะ กระโดดไปกระโดดไปอุ้ยแล้วเพื่อนเก็บไปแล้วครับ <laughs> ขึ้นมาเอาของหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรวิ่งชิวๆไปเกมนี้ให้เพื่อนมันแบกเอาแล้วกัน ไปครับไปหาคนกันต่อนะครับผมนะ ใครเป็นสายนักแข่งเนี่ยลองใช้ปุ่มนี้กันดูนะผมบอกเลยปุ่มนี้เนี่ยใช้ได้ดีมากและเหมือนด้านบนจะมีไฟกันอยู่นะเราจะได้อีกกี่คิวมาดูกันปึ๊บ อยู่นี่ไงจับปืนมาลากไปไม่ติดดาวเข่าเตอร์ตัวแดงแป๊ดไปตัวอยู่ตรงนู้นซ้ำไปยิงไปเดี๋ยวขอซ้ำตัวนี้ก่อนนะครับคนดู โอเคครับได้มาคิวนึงแล้ว
Triple kill.
มาโผล่มาหนุ่ม โผล่มาหนุ่ม โผล่มาคือโดนอ่ะบอกเลยนะ โผล่มาคือโดนอ่ะนี่ไงดาวไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวซ้ำตัวนี้ก่อนโอเค
Quadra kill.
ตัวด้านล่างมันจะดาวไปแล้วนะคุณดูนะ สกาสามได้สกาสามมาแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยไป
Dominating.
ตอนนี้ก็ได้มาห้าคิวแล้ว วิ่งชิวๆไปเลยนะครับ ได้ปืนอัพสามมาครบเลยตอนนี้ คือของครบมาก พร้อมแค่ พร้อมบู๊อะตอนนี้ทุกคน หาคนบู๊เรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ วิ่งไปชิวๆ ตอนนี้วงก็บีบแล้วนะ ผมอยู่บีบมามาครึ่งเกมแล้วเนี่ย ยังไม่เจอคนเลยนะครับ สงสัยเราต้องไปกลางวงหรือเปล่า ถึงจะเจอคน โอ้แล้วเหมือนด้านหน้าผมจะมี สวยเพื่อน โอ้เพื่อนเจาะโคตรเลยอุ้ยเรียบร้อยไป เพื่อนเจาะโคตรไวเลยนะ เพื่อนใช้ปืน เอ็ม หกสิบ เจาะไวจัดเลยทุกคนดูเดี๋ยว <laughs> ตั้งปุ๊บไอ้วอหายปั๊บเลยอ่ะ ใคร ส่วนใครที่อยากเล่นเกมกับผมนะครับ ผมก็ stream อยู่ใน TikTok นะ สามารถไปติดตาม TikTok ช่องที่ผม stream ได้นะ พิมพ์ไปว่าก้งเม้งช่อง stream แค่นี้ก็ขึ้นเลยนะครับทุกคน ไปครับ วิ่งชิวๆไป โอเคครับ วิ่งมาปุ๊บ นี่ไงเหมือนด้านหน้าผมจะมี อุ้ยแดง แดง โคตรเจ็บ ตัวนี้โคตรเจ็บ เดี๋ยวผมจะอ้อม ผมว่าผมไปเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเรามันใส่ <laughs> สายชาร์จนะ เดี๋ยวให้เพื่อนโคบเอานะครับ เพราะว่าเพื่อนผมแบบเป็นตัวตึงไง อุ้ย แล้วผมโดน ไม่เป็นไรครับ ระยะไกลผมไม่สู้หรอกพี่ แดง <laughs> โอ้แดงแป๊ดเลยพี่ ลองโปรแน่เลยพี่ ชุบเพื่อนแล้วก็อ้อมขวาปาดมาไม่โดนปุ๊บ เรียบร้อยดาวหนึ่งเลยอีกหนึ่งตัวข้างใน อุ้ย สวยเพื่อนยิงดาวไปแล้ว ก็ได้มาอีกคิว ได้คิวเพิ่มรัวๆเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่กลางวงนะ เหลือยี่สิบท่านนะครับ ได้เวลาหาคนต่อไป ปุ่มนี้กระโดดปาดหรือกระโดด snap ง่ายมากนะ แล้วก็เล่นได้ง่ายมากด้วย แถมเล่นได้โหดกว่าสองนิ้วแน่นอนนะ รับประกันได้เลยนะครับ เออ นั้นเหมือนด้านหน้าผมจะมีตัวนะ ที่ต้นมะพร้าวทุกคนเห็นปะ ไม่มีตัวเพิ่งโดด ลากไป ลากไปไม่ติดเลย ลากไปไม่ติดเลย เดี๋ยวผมไปชาร์จไอ้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันจะไม่มีของนะเนี่ย แล้วจับเป็นตัวเพิ่งโดดมาเหมือนกันนะครับ ไปครับ โดน skill ไป โดนใบไปนะ กลับซองมา โดนใบแล้วพี่ยังห้าวอีกเหรอ อุ้ย จับยูซี่ออกมาก็เรียบร้อยครับ ดาวไปครับ สามไปครับ อุ้ย แล้วด้านล่างมันจะมีอีกนะครับ ขวาก็มี โอ้โห คิดถูกไหมเนี่ย คุณดูผมมาเล่นโล่งขนาดเนี้ย อุ้ย เยอะมากเลยนะ พันยาก่อนแล้วกัน โอ้โห โคตรเยอะเลยทุกคน ผมไม่น่าวิ่งมาโล่งเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราต้องใช้ skill play โคตรดี แล้วเหมือนซ้ายจะมา อุ้ย โลก โลก โลกเป็นนิดนึง สวยเพื่อนยิงดาวไป ผมต้องเล่นฝั่งนี้นะ คุณดูเพื่อนจะได้โคบได้นะ แล้วเพื่อนมาแล้ว สวย ตายไป ตั้งหลังด้วยนะ หลังก็ยิงอีก โอ้โห โคตรเยอะคุณดู โอ้โห ดาวเลย ไม่เป็นไร เอามัน ตัวเดียวเพื่อน โดนผมเม็ดนึงแล้ว สวย ไอ้วอ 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 สวย ชุบมาเพื่อน สวยครับ ตอนนี้โอ้โหเราโล่งมากเลยนะคนดู เราสามารถโดนยิงมาจากทุกทางได้เลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นผมต้องรีบไปหาที่เล่นที่มีที่บังนะครับ ไปครับไป ร้อยหกหกแล้วนะตอนนี้นะ ด้านล่างก็ยิงมาอีก ด้านล่างอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้เราก็มีที่บังแล้วครับ ไม่เป็นไรเราเล่นได้แล้ว ปึ๊บ แต่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ความรู้สึก อุ้ยด้านหน้ามี กลางวงขอบวงขนาดนี้ ข้างหลังยังยิงมาได้ ไอ้วอ อุ้ย ก่อหายแล้ว เหมือนตัวนี้จะใช้ปืนแรงด้วยนะคนดู ไปครับ สวนไป โดนไปแดงแป๊ด แดงแป๊ด ผมไม่มีก่อแล้วนะเนี่ย อุ้ยแล้วเพื่อนยิงดาวไปหนึ่ง ผมต้องดันแล้วอย่างเงี้ย เพื่อนโค้ชให้ผมอยู่ ต้องไปเล่น ต้องไปเล่น มาดิ ตะกี้ทำอะไรให้ผมไว้ ตะกี้ทำอะไรให้ผมไว้ เรียบร้อยไปครับ หมดเต้ไป <coughs> ชิวๆเลยนะ เหลือแค่สิบเอ็ดคนเราก็จะได้แชมป์แล้ว มาดูกันว่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับ <laughs> เฮ้ย เอาเกาะก่อนนะครับ ไม่มีเกาะเลย นี่ได้เกาะมาละ เกาะสาม วิ่งซ้ายไปดีกว่ามั้งเนี่ย วงก็หนีผมอีก โอ้ยวงหนีอีก โอ้ยเพื่อนโดน สวยเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนเราเก่ง ปึ๊บ ตอนนี้เขากำลังยิงมาฝั่งเราอยู่นะครับ แต่ผมเล่นซ้ายได้อยู่นะ เพราะว่าซ้ายมีที่บังนะ เดี๋ยวผมจะดันไปแล้วกัน มันจะอยู่ตรง airdrop นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตั้ง ice wall มา อย่าไปเปลืองครับ ice wall ใช้ดีกว่าไม่ได้ใช้นะ ตั้ง ice wall มา ปึ๊บ ตั้ง ice wall มา เห็นไหมทุกคน อันเนี้ยข้อดีของการใช้ปุ่มสามนิ้วอะเราสามารถเดินไปด้วยยิงไปด้วยได้เลยนะ เห็นไหม แล้วก็ตั้ง ice wall ไปด้วย คือมันสามารถเดิน snap ได้นะ ดีกว่าเอาปุ่ม ice wall ไว้ด้านล่างนะครับ มันจะเดิน snap ได้ยากนะ ด้านหน้าก็มีอีก ยิงไปครับ โอเค เราได้บ้านมาหลังนึงแล้วนะ ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนะ อุ้ย บ้านตรงนี้น่าเล่นมากนะ อยู่ขอบวงด้วย แล้วก็ที่บังดีมากนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้มันจะแตกเลยหรือเปล่า โอเค มันจะแตกแล้วนะ เดี๋ยวเก้าคนสุดท้ายครับ ด้านล่างมันจะมีการเล่น นี่ไง ลากไป ไม่โดน ตั้งไอ้วอมา ลากไปไม่โดน นี่ใบมาดีหนุ่ม ใบมาดีหนุ่ม โดดมา โดดมาก็โดนผมอ่ะ แค่นั้นแหละ โดดมาก็โดนผมอ่ะ อุ้ย ตัวนี้ไปนะ ไม่ออกเหลี่ยมเหมือนกันนะคนดู งั้นเราดันเลยแล้วกันนี่ไง ปึ๊บ หนึ่งเม็ด สองเม็ด ไม่โดน จับอูซี่ ลากไปไม่ดาว ปึ๊บ อูซี่ชักแม็กมาพี่ อูซี่ วี เอส สอง เรียบร้อย ชุบตัวเองเหรอพี่ พี่ชุบตัวเองเหรอครับ ด้านหน้าผมมันจะมีตัว ตัวเดิมเลยนะว่าโดนชุบมาเหรอหนุ่ม หนุ่มโดนชุบมาเหรอครับ ดาวไปอีกหนึ่งครับ ซ้ำไป เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคิวครับ ปึ๊บ เหลือห้าตัวสุดท้ายนะ อยู่ฝั่งนู้นนะ อยู่ตรงตู้ชุบนะ เขาน่าจะชุบเพื่อนกันมารัวๆเลยผมว่า แต่ไม่เป็นไรครับ เราตึงไง ชุบมาเราก็ได้คิว ไปครับผมจะเล่นอ้อมเนินไปนะอ้อมเนินไปเขาก็น่าจะไม่เห็นผมนะปึ๊บ นี่ไงนี่ไงเพิ่งโดดลงมาก็ห้าวแป๋วเลยนะเราเรียบร้อยครับดาวไป ไปชุบมาอีกดิชุบมาอีกหนุ่มสามไปโอ้โหผมดาวคุณดู ชุบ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  ชุบ เรียบร้อยครับขึ้น มาอีกคิวหนึ่งพันยาก่อนแล้วกันเห็นไหมมันโดดไปชุบอีกแล้วโดดทำให้มาเอาคิวฟรีหรือเปล่าเนี่ยคุณดูเราได้คิวฟรีอีกเลยนะผมโดนละ ดันไปเลยครับดันไปเลยครับ ดันไปเลยครับขอจบเลยแล้วกันนะ อุ้ยโอ้โห เป้าไม่ล็อกคุณดูเรียบร้อย เหลือแค่เพื่อนเรา <laughs> มาดูนะครับว่าเพื่อนหนึ่งสองจะไหวไหมนะครับทุกคน แต่ตัวเพิ่งโดดลงมา เพราะว่าดาวเพื่อนเหลือหนึ่งหนึ่งเพื่อน เหลือหนึ่งหนึ่งเราเชื่อใจในตัวนายอยู่ลูกแคนเทอร์โบคุงโอ้โหแดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดอย่างนี้ก็แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับได้ที่หนึ่ง มานะครับคนดู บวกไปเท่าไหร่เนี่ย บวกสี่สิบแปดนะก็ โหได้มายี่สิบหกคิวนะครับรวมทั้งสองคนนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ